ครับวันนี้ เรามาดู นวัตกรรมนะครับ การ ทำน้ำวนนะครับ แนวคิดนี้ทำขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหา ของ การเสีย ของน้ำเร็วนะครับ จากการเลี้ยง ทั้งปลาดุก มิกอุยแล้วก็รัสเซียนะครับ เราได้เจอปัญหาก็คือ จาก การเลี้ยง ในภาชนะแนวตั้งนะครับ ก็ พยายามที่จะใช้น้ำน้อยที่สุด เราใช้แค่น้ำ 25% พบว่าน้ำ เน่าเสียเร็วมากนะครับ วันสองวันก็เปลี่ยนน้ำแล้ว พอวันที่ ต่อมา เราแก้ปัญหาก็คือเรา เอาน้ำ ที่ ก็คือเพิ่มน้ำเป็น 50% นะครับ แต่ก็ยังพบปัญหาว่ามันยัง แก้ปัญหาไม่ได้ครับต้อง เปลี่ยนน้ำบ่อยน้ำเขียวน้ำดำ แล้วก็มีกลิ่น2-3 วันเปลี่ยนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ใช้เต็มที่ก็คือ ถ้าขั้นต่ำเนี่ย น้ำสำหรับเลี้ยงปลาดุกอย่างน้อยก็ควรที่จะ 50% ของถังนะครับ น้ำจะไม่เน่า แต่ถ้าให้ดีก็ เติมน้ำครั้งเดียวเลยครับก็คือ 75% ถ้าเป็น 100% เนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าปลาจะกระโดดออกหรือเปล่านะครับ ลองสัก 75% น่าจะดีนะครับ อันนี้ที่ให้ดูนี่ก็คือ ให้ดูส่วนบนนะครับ ส่วนบนนะครับ ถ้าเราใช้ปั๊มน้ำมันจะถ่ายเทมา2ด้านนะครับ ปั๊มน้ำมอเตอร์นะครับ เห็นว่าฝั่งตรงนี้ เราสามารถ ใช้เลี้ยงปลาได้ ส่วนฝั่งตรงนี้ เราก็จะ ปลูกพืช น้ำนะครับ เพื่อช่วย ดูดซับของเสียครับ ข้างล่างก็จะเป็นมอเตอร์ ดูดน้ำขึ้นมา วันนี้ ยังไม่ให้ดูนะครับเพราะว่ามอเตอร์เนี่ยมัน ปั๊มน้ำเนี่ยเราเอาไปใช้ ในส่วนอื่นแล้วนะครับอันนี้ก็ให้ดู เพื่อเป็นแนวคิดครับ มาดู หลักการออกแบบ เครื่อง ทำน้ำวน แบบเล็กขนาดทดลองนะครับ เพื่อแก้ปัญหา น้ำเน่าเสียเร็วจากการ เลี้ยงปลาดุกนะครับ นี่ก็เป็นแนวคิด เพิ่งทดลอง ทำครั้งแรกนะครับ ก็ จะเห็นว่ามันจะมี ข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็คือ เราจะใช้มอเตอร์ปั๊มน้ำส่งขึ้นไปข้างบนนะครับ ถ้าตั้ง สูง ขึ้นมานิดนึงนะครับ จะเห็นว่าน้ำจะตกกระทบ ทั้งสองฝั่ง ฝั่ง ซ้ายและฝั่งขวานะครับ อันนี้ก็ เป็นเรื่องของการออกแบบครับ หลังจากนั้นก็ น้ำก็จะ ไหล แล้วก็ ไหลวนแล้วก็ตกลงมากระทบน้ำนะครับ เกิดเป็น ออกซิเจนนะครับจะเห็นว่าในนี้มันมี ไบโอบอลด้วย ไบโอบอลก็คือ ถ้าน้ำกระทบเนี่ยไบโอบอลมันก็จะหมุนอย่างนี้ครับ ทำให้เกิดออกซิเจน ส่วนระดับน้ำถ้าต่ำๆนะครับ ก็ เราก็สามารถที่จะ ทำให้รักษามอเตอร์ทำให้น้ำไม่ไหม้นะครับ ก็คือ น้ำจากส่วนที่เรา เอา มา ไหลวนมาที่ผักบุ้งนี่ครับ ก็จะตกลงมา แล้วก็น้ำก็จะไหลกระทบที่ ปั๊ม ที่ระดับต่ำนะครับทำให้มอเตอร์ไม่ร้อนนะครับทำให้ปั๊มน้ำไม่ร้อน อันนี้ก็ เป็นหลักการออกแบบนะครับ เราทดลองทำนี้ครั้งแรกเราใช้ตัว ปั๊มน้ำ ขนาด 300 ลิตรนะครับ อัตราการไหล 300 ลิตร เพราะนั้นก็ ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ น้ำก็ไม่รั่วไหลนะครับ ช่วงทดลองครั้งแรก สำหรับในการเลี้ยงปลานะครับ เนื่องจากปลาดุกนะครับ ปลาดุกเล็กรัสเซียนะครับ มันเป็น ตัวแม้จะเล็กแต่ก็ใหญ่กว่าเท่า หัวโป้มือแล้วนะครับ ก็ เราก็เลยลองเอาปลาสอดมาใส่นะครับ ปรากฏว่าปลาสอดตัวเล็กๆมันก็ยังกระโดดเลยนะครับ ทดลองหลายครั้งแล้วครับ 3-4 ครั้ง ปรากฏว่าแม้แต่ปลาสอดตัวเล็กๆกระโดดนะครับ เราก็เลย เปลี่ยนวิธีการก็คือมันจะต้องใช้ภาชนะ ที่มันขนาดใหญ่ กว่านี้พอสมควรนะครับ ไม่งั้นปลาอึดอัดแล้วก็กระโดดออก เพราะว่าทฤษฎีนี้เจอ 3-5 ครั้งนะครับ แม้จะเอาปลาสอดมาเลี้ยงกี่ครั้งมันก็กระโดดออกนะครับ อันนี้เป็นปัญหานะครับ เราก็เลยพัฒนา ตรงนี้นะครับ ให้มีขนาดที่มัน ใหญ่ปริมาตรใหญ่ขึ้น พื้นที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อจะ ทดลอง ในการ ลองเลี้ยงปลาดุกดูนะครับ เดี๋ยวมาดูพัฒนาการต่อไปครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกรูปแบบหนึ่ง เราจะได้เห็นชัดเจนและเข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ